กราบทักทายสำบายดี มิตรที่รักหักแพงของกระท่อมพิณแคนสุขูสุคนนะครับผม มื้อนี้กระท่อมพิณแคนพา พี่พน้องสุขุสุคนมาเบิงตะเวนตกดิน อ่า หลังเทือกเขาตะนาวศรีนะครับผมจึงปักหมุดณจังหวัดชุมพรอำเภอท่าแซะนะครับผม ตำบลลับล่อหมู่บ้านบางทานะครับผม ซึ่งเป็น บรรยากาศที่สวยงามมากนะครับผมเป็น บรรยากาศสวยงามนะครับผมตะเวนตกดินสีสีแดงครึ่งไว้พอละ นะครับ อพอดีกระท่อมพิณแคนมาเที่ยวน้ำตกน้อยๆนะครับก็เลย ขออนุญาตเก็บภาพความสวยงามมาให้ พี่ให้น้องสุขุสุคนได้เบิ่งนะครับผม เขาที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้ก็เป็นเทือกเขาตะนาวศรีนะครับผม ที่ เคยเรียนหนังสือมากเป็นว่ายามมาแต่ทางภาคเหนือพุ่นละครับ จนมาถึงจังหวัดระนองนะครับผม อันนี้ก็เป็นจังหวัดชุมพรนะครับอยู่ประมาณถ้าถ้าคิดได้ก็ประมาณ ระนองก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผมอยู่ประมาณเนี่ย พอมันจะเยื้องมันจะโค้งไปทางพี่นะครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับผม ก็อาจภาพอาจจะย้อนแสงหน่อยนึงนะครับกับตะเวนตกดินก็อยากเก็บภาพ ช่วงช่วงที่มันตกตะเวนตกดินให้เบิ้งนะครับผมความสวยงามนะครับ ทางด้านหลังนี่ก็จะเป็น สวนป่านะครับแต่ก่อนเป็น สวนปาล์มนะครับของเอกชนที่เขา ได้สัมปทานจากรัฐบาลมานะครับผมซึ่งเขาก็หมดเขตหมด อายุสัมปทานแล้วก็รัฐบาลก็เลยมาปลูกป่านะครับผม ซึ่งก็ยังมีหลักเขตแดนเป็นเฮ็ดไว้อยู่นะครับผมก็ชาวบ้านชาวเมืองก็มา ให้เก็บหอกเก็บเห็ดได้อยู่วันต่อครับผมก็เพิ่นก็อนุญาตอยู่กัน มาเก็บ ทำไมหากินแบบ บ่ทำลายนะครับผม ความสวยงามก็ ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ ซึ่งเป็นหมู่บ้านข้างหน้าเป็นหมู่บ้านที่กระท่อม อยู่นะครับผมเป็นหมู่บ้านซึ่งบ่กี่หลังคาเรือนหรอกครับ ส่วนมากจะอยู่ในพื้นที่ของสวนไผ่สวนมันนะครับผมไร่ไข่ไร่มันนะครับผม จะอยู่ไร่ไข่ไร่มันนะครับผม ทางส่วนล่างนี่ก็จะเป็น ของของชาวบ้านนะครับผมเขตเขตแดนนี่แหละครับ เป็นปาล์มเล็กนะครับเป็นปาล์มเล็กๆเป็นทุเรียนเป็นสวนทุเรียนสวนหมากนะครับ เป็นทุเรียนสวนหมาก นะครับเขตแดนที่เขาเขาทำไว้นะครับเขตแดน ก็จะหกนะครับแต่ว่าเพิ่นปลูกป่าปลูกหยังมันหมดแล้วล่ะปลูกไม้ ย่างไม้พะยุงไว้นะครับทาง เจ้าหน้าที่อนุรักษ์นะครับเพิ่นได้ดูแลรักษาต่อนะครับผมเป็นผู้เบิ่งเป็นผู้แย่งนะครับ ภาพก็ย้อนแสงหน่อยนึงนะครับต้องกดลงสิก็สิแจ้งนะครับผม ข้างล่างก็จะมีนก มาจับยามแลงนี่แหละครับอยู่สระนี่แหละอยู่บางเขื่อน นะครับเป็นเขื่อน เป็นกันไว้เพื่อกักน้ำให้ประชาชนไว้ใช้นะครับผม เป็นฝายน้ำล้นกักน้ำประชาชนได้ใช้ แต่มันก็เต็มแล้วล่ะครับผมมันมันทรายอ่อนฝนตกดุนะครับ สวยงามครับสวยงามสวยงามเก็บภาพ มาให้เบิ่ง กันนะครับยามแลงๆนะครับผมทุกคนสบายตา นะครับผม เว้นตกดินคิดฮอดอดีตเด้เพิ่นว่าเนาะ คิดฮอดความหลังความเก่าเพิ่นว่า สวยงามครับสวยงามสวยงาม ยิ่งถ้ามีหมอกฝนจักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวก็สิแดงขึ้นนะครับบนท้องฟ้านะครับผม เก็บภาพ มาให้ชมนะครับเพิ่นจะเอาแมคโครนะครับเพิ่นจะเอาแมคโครมาขุดเป็นร่องพักไว้นะครับ เป็นร่องเขตแดนไว้นะอ้อมเลยนะครับเนี่ยที่เอ่อนี่ก็ประมาณ ที่หาหมื่นไร่พุ่นละแต่บ่รู้ว่าเท่าใดนะครับ เนี่ยที่อ่าเป็นสวนปาล์มวิจิตรพันธุ์ที่ว่า เพิ่นขึ้นสัมปทานให้กับรัฐบาลนะครับ ที่หาหมื่นไร่พุ่นละอยู่ประมาณพุ่นละครับ ภาพก็บ่ชัดเจนขอกราบขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อขอโทษขออภัยหลายๆ ยังอุปกรณ์ยังบ่ทันได้เพียบพร้อมนะครับบ่ทันได้ครบบ่ทันได้นั่นนะครับ มาเก็บเห็ดเก็บหยังนะครับมาหาเก็บเห็ดเก็บหยัง เห็ดปวกเก็บหยังนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องพี่แค้นก็ได้ ขออยากเก็บภาพมาฝากเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กระท่อมพิณแคนนะครับผม ช่องเล็กๆน้อยๆที่กำลังสิสร้างขึ้นมานะครับก็ได้ บ่โดนปานใดนะครับผมก็สิฝึกหัดไปเรื่อยๆนะครับมีอะไรติชมก็ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับผมให้ปรับปรุงเฮ็ดแบบใดแบบใดก็ ที่เว้าบ่ถูกบ่ คล่องปานใดก็ขอกราบขอโทษขออภัยครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องเป็นแค่ขอ อ่าอ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับจงปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กระท่อมพิณแคนจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผมคิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นดังความมุ่งมั่นปรารถนาสำหรับคลิปนี้นะครับกระท่อมพิณแคนขอกล่าวคำว่า ขอบพระคุณครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบาย